สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีตัวช่วยสำหรับเพื่อนๆที่ต้องติดสติกเกอร์เยอะๆ ติดมากๆนะคะ ติดจนรู้สึกว่าติดไม่ไหวแล้วนะ เราจะมีตัวช่วยนะคะ นั่นก็คือ เป็นเครื่องช่วยติดสติกเกอร์แบบนี้นะคะ เป็นตัวเล็กสุดก็คือเป็นแบบ handheld นะคะ พอเราใส่ม้วนสติกเกอร์เข้าไปแบบนี้นะคะ พอเรากดปุ๊บ นี่ มันก็จะขายมาแบบนี้ เราจะติดตรงไหนเราก็แปะ แล้วก็ดึงเท่านั้นเอง อย่างนี้ มันก็จะช่วยให้เราติดงานได้เร็วขึ้นแล้วก็สบายขึ้นนะคะ อีกตัวช่วยหนึ่งนะคะก็คือสำหรับเพื่อนๆที่ติดสติกเกอร์บนขวดกลมๆแบบนี้นะคะ ที่เป็นทรงกระบอกแบบนี้นะ ถ้าแปะมือเนี่ยมันก็จะต้องมีปัญหาแบบสติกเกอร์ยับสติกเกอร์เป็นฟองแปะแล้วมันเขย่งกันไม่รอบอะไรเงี้ยค่ะ เราก็อาจจะต้องดึงเข้าดึงออกหลายรอบติดมือมันช้าเสียเวลานะคะ เราก็จะมีตัวช่วยเป็นเครื่องติดสติกเกอร์ แบบตัวเล็กสุดนะคะ ก็จะเป็นแบบหมุนมือ อันนี้นะคะไม่ได้ใช้ไฟฟ้านะหมุนเอา พอหมุนปุ๊บสติกเกอร์มันก็จะถูก feed มาระวางขวดตรงนี้ แล้วมันก็จะติดให้เราอัตโนมัตินะคะ มันก็จะเป็นอีกตัวช่วยหนึ่งเนอะที่จะทำให้เราติดสติกเกอร์ได้ง่ายขึ้นแล้วก็เร็วขึ้นนะคะ แล้วก็จะมีไปจนถึงเครื่องที่เป็นแบบ semi-auto ก็คือเราไม่ต้องหมุนมือนะคะ เราเสียบปลั๊กแล้วเราก็กดตรงนี้แล้วมันก็หมุนเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ไปจนถึงเครื่องแบบไซส์ใหญ่ๆเลย เครื่องติดสติกเกอร์นะคะ เพื่อนๆสามารถหาซื้อได้ที่ร้านขายเครื่องติดสติกเกอร์ทั่วไปหรือบางคนอาจจะมีความสามารถสั่งจากจีนมาหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ แต่สั่งมาเสร็จแล้ว ตัวสติกเกอร์ที่จะใช้นะคะ เราจะหาจากไหนสั่งทำยังไงนะคะ อันนี้นะ นี่ ที่โรงพิมพ์นะคะของเราก็จะทำเป็นม้วนมาให้พร้อมใช้แบบนี้เลย สิ่งที่ลูกค้าต้องแจ้งนะคะก็คือจะใช้กับเครื่องสติกเกอร์แบบไหนนะคะ เป็นรุ่นตัวไหนนะ เป็นตัวเล็กแบบนี้หรือเป็นตัวใหญ่นะคะ นี่เห็นไหมคะ ตัวแกนม้วนจะขนาดไม่เท่ากันนะคะ ตัวส่วนมากเนี่ยเครื่องเล็กเนี่ยก็จะใช้แกนตัวเล็กนะคะ ถ้าเครื่องใหญ่ก็จะใช้แกนใหญ่ขึ้นนะคะ แกนเนี่ยจะมีแค่สองไซส์นะคะ อันนี้ หนึ่งจุดห้า นิ้ว อันนี้คือ สาม นิ้วนะคะ ขนาดของม้วนนะคะ อีกคำถามหนึ่งที่เพื่อนๆชอบถามคือ พี่คะแล้วม้วนหนึ่งมันได้กี่ดวงคะ อ่าจำนวนดวงต่อม้วนนะคะ ถ้าสำหรับเครื่องติดสติกเกอร์เนี่ย เราจะดูเป็นขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางรวมนะคะ ว่าตัวเครื่องเนี่ยสามารถใส่ม้วนได้ขนาดกี่เซน อย่างเช่นว่าเราใช้กับเครื่องไซส์จิ๋วๆแบบนี้เนี่ย ม้วนมันก็ได้เต็มที่ก็คือแค่ประมาณนี้เนาะสิบเซน แต่ถ้าเกิดว่าเราขนาดขยับใหญ่ขึ้นมาเนี่ยเป็นไซส์นี้ ก็อาจจะได้อยู่ที่ สิบห้า เซน แล้วก็ใหญ่ขึ้นมาเนี่ย maximum อาจจะอยู่ที่ไม่เกิน สามสิบ เซน หรือ ยี่สิบเจ็ด เซนนะคะ อันนี้เนี่ยตัวสเปคของเครื่องเนี่ยจะเป็นคนระบุมาให้นะคะ รวมถึงตัวขนาดแกนด้วยนะว่ามันจะใช้ได้กี่เซน เสร็จแล้วเนี่ยเราจะเป็นคนคำนวณให้เองว่าในหนึ่งม้วนเนี่ยควรจะมีสักกี่ดวงพอนะคะ แล้วก็ข้อต่อไปที่ต้องแจ้งนะคะ คือเรื่องของชนิดของสติกเกอร์ที่จะใช้นะคะว่าเพื่อนๆอยากได้เป็นเนื้อกระดาษนะ ถ้าเป็นเนื้อกระดาษก็คือมันจะฉีกขาดได้แบบนี้นะคะ แบบนี้มีข้อดีคือราคาถูกว่าฉีกขาดได้นะคะ ก็เหมาะกับสินค้าทั่วไปนะที่มันไม่ต้องสัมผัสน้ำนะคะ ส่วนอีกแบบหนึ่งอันนี้จะเป็นเนื้อ พี พี นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเนื้อเหนียวฉีกไม่ขาดแล้วก็กันน้ำนะคะ ถ้าเป็นสติกเกอร์ม้วนเนี่ยจริงๆแล้วยังมีอีกหลายเนื้อนะ แล้วก็สามารถสร้างเอฟเฟกต์อะไรอีกหลายๆอย่างได้เยอะๆเลยค่ะ อ่ะ เกิดมาขนาดนี้อยากใช้กันแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้ปัญหามาอยู่ที่ขั้นต่ำค่ะ เพื่อนๆก็ถามกันเยอะนะคำถามนี้ว่าจะทำสติกเกอร์ม้วนเนี่ยควรจะมีขั้นต่ำที่จำนวนเท่าไหร่นะคะ คำตอบคือถ้าโดยประมาณนะคะ ควรจะมีอย่างน้อยคือประมาณ สามสิบ ตารางเมตรขึ้นไปนะคะ ในการผลิตต่อแบบหนึ่งล็อตนะคะ นั่นหมายความว่าถ้าเป็นสติกเกอร์ที่เป็นดวงดวงประมาณนี้ค่ะ เป็นกลมๆไซส์ประมาณ สี่ห้า เซนเนี่ย ก็จำนวนควรจะต้องมีอย่างน้อยเนี่ยสักประมาณ สามหมื่น ดวงขึ้นไปนะคะ หรือว่าถ้าเกิดว่าเป็นสติกเกอร์ดวงยาวๆแบบนี้นะคะ ที่แบบพันรอบขวดประมาณนี้นะ ถามว่า สามพัน ดวงผลิตได้ไหมก็ ทำได้นะคะ แต่ว่าราคาเนี่ย อาจจะไม่ได้ถูกกว่างานที่ผลิตแบบแผ่นสักเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่ามัน สร้างความสะดวกได้มากขึ้นหรือว่าเราส่งตัวม้วนสติกเกอร์ไปให้ที่โรงงานที่เขารับผลิตแล้วก็รับติดฉลากให้ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็อาจจะสะดวกมากกว่าที่จะทำงานให้เรานะคะ ทีนี้ถามว่าราคาเท่าไหร่นะคะ ราคาเนี่ยจะขึ้นอยู่กับเนื้อสติกเกอร์ที่เลือกนะ อย่างที่บอกไปแล้วก็คือตะกี้นี้นะ สติกเกอร์กระดาษก็จะราคาถูกกว่าสติกเกอร์ พี พี นะคะ แต่ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับเอฟเฟกต์ที่เราเลือกใช้ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราไปขอราคางานพิมพ์อะค่ะ ทางโรงพิมพ์ส่วนใหญ่นะ ก็จะขอว่าขอดูแบบหน่อยค่ะ ต้องดูแบบ artwork ด้วยนะคะ เพราะว่าราคาจะขึ้นอยู่กับจำนวนสีด้วย อย่างอันเนี้ยเป็นงานพิมพ์สีเดียวนะคะ ก็จะทำแค่บล็อกพิมพ์เดียวราคามันก็จะถูกกว่า อย่างอันเนี้ยเป็นงานพิมพ์สีสี แล้วก็มีเอฟเฟกต์ในการปั๊มเคทองนะคะ ราคาก็เลยจะสูงขึ้นนะคะ แล้วก็สำคัญที่สุดคืออยู่ที่จำนวนการผลิต ถ้างานที่ผลิตหมื่นดวงกับงานที่ผลิต ห้าหมื่น ดวงราคาแตกต่างกันอย่างแน่นอนนะคะ งานที่ผลิตเป็นม้วนเนี่ยยิ่งผลิตเยอะก็ยิ่งถูกนะคะ แต่ทางนี้ต้องขึ้นอยู่กับขนาดแล้วก็เอฟเฟกต์ที่เลือกใช้ด้วยนะคะ เพื่อนๆสามารถขอราคาเข้ามาเป็น rate ตามขั้นบันไดได้นะคะ อย่างเช่นเราอาจจะประเมินว่าเดือนหนึ่งเนี่ยใช้ประมาณหมื่นดวง เราอาจจะขอราคาที่หมื่น สองหมื่น สามหมื่น ห้าหมื่นก็ได้นะคะ เผื่อไว้ใช้สักประมาณสามเดือนหรือหกเดือนแล้วก็ค่อยสั่งล็อตหนึ่งนะคะ บางทีการที่สติกเกอร์เราสั่งล่วงหน้าแล้วก็เก็บไว้นะ นอกจากจะมีสต็อกไว้ใช้งานแล้วเนี่ยยังช่วยเรื่องต้นทุนด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลเบื้องต้นนะคะสำหรับสติกเกอร์ม้วนนะคะ ถ้าเพื่อนๆกำลังสนใจอยากจะทำงานสติกเกอร์ม้วนนะคะ เป็นตัวช่วยทุ่นแรงก็สามารถฝากคำถามไว้ได้นะคะ เราก็จะมีคลิปมาตอบคำถามกันเพิ่มเติมอยู่เรื่อยๆนะคะ มาอธิบายเพิ่มเติมให้นะคะ แล้วก็ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดหัวใจกดติดตามกด subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากลิงก์เว็บไซต์เข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมกันได้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ